คำของปลุกใจคนที่จำเป็นต้องเงินค่ะ มันมีเท่านั้นที่ knock everything ค่ะ เห็นปะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนไปลูก <laughs> อดทนวันนี้สบายเมื่อไหร่ เออคำพูดปลุกใจ อดทนวันนี้ สบายวันไหน <laughs> มันคือคำคำคมของคนเปลี่ยนงาน อดทนวันนี้สบายวันไหน ไม่เลือกงานไม่ยากจน เงินอยู่ในอากาศ เงินอยู่ทุกที่แหละ อยู่ที่เธอจะคว้ามันมาได้หรือเปล่า คนทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นคนฉลาดแต่ต้องเป็นคนมีไหวพริบ เพราะไหวพริบคือการเอาตัวรอดได้แก้เหตุการณ์เฉพาะหน้าเก่งคนฉลาดไม่มีไหวพริบก็มีนะฉลาดแต่ฉลาดแบบไม่มีไหวพริบอะ ฉลาดฉลาดแบบทื่อๆเธอเคยเห็นคนกระล่อนปะคนกระล่อนที่คนกระล่อนพูดเก่งแบบไหลไปได้ตลอดนั่นคือคนที่มีไหวพริบคนเอาตัวรอดเป็น ใครพูดอะไรมาก็ไปกับเขาได้หมดไหลไปได้ตามน้ำไหลตามน้ำไปได้ flow ไปเหมือน water อะคือไหลไปเห็นเธอเห็นน้ำปะน้ำ